ถอนลองยาวบ้างครับเบิ้ลมาจังหวะนี้จะใช้ความเร็วของธนกิจครับแต่ว่าก็ไม่ได้ครับ เล่น อย่างในครับลูกนี้เอ้าเกือบโดนแย่งไปได้ครับปวีแล้วสุดท้ายตัวเองไปทำฟาวล์ครับ
นี่ครับโดนแย่งจากเท้าเลยแล้วแตะลอดขานี้ อาจจะมีพุ่งหน่อยๆแต่ผู้ตัดสินก็มองว่าทางปวีแขนซ้ายเนี่ยครับที่ไปผลักทำให้เสียจังหวะ เล่นเร็วมาแล้วฟรีคิกแล้วจ่ายมาตรงนี้ หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โห ธนกฤษจ่ายให้กับทางพรรษาแล้วผู้ตัดสินให้เล่นด้วยครับเพราะว่าฟรีคิกเมื่อสักครู่เหมือนธีรทรเอาบอลตั้งแล้วก็เล่นเร็วเลยครับเริ่มจากธีรทรที่ตั้งแล้ว เล่นเลยครับเนี่ยครับ
อืม ครับผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไร
ทางประจวบไม่พร้อมเลยครับ โอ้แล้วจ่ายมาเป็นสุภชัยนะครับขออภัย ที่ยิงลูกนี้เข้าไปไม่ใช่พรรษา
ครับ เป็นจังหวะแอสซิสต์ครับของธนกฤษนะครับจ่ายมาจังหวะเล่นเร็วของธีรทรไหลมาที่ธนกฤษนะครับแล้วมาจบที่สุภชัยเจเด็ดครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่สิบครับเป็นประตูที่เก้าของสุภชัยเจเด็ดครับ
คุณกฤษภูมิอาจจะเต็มไปด้วยความกดดันนะครับ แต่จากเมื่อสักครู่ถ้าเราดูกันจริงๆนี่ก็ถือว่าทางประจวบเองก็เสียสมาธิไปเองนะครับ